สวัสดีครับ ช่องเตย YouTube พาเที่ยวชม วันนี้ก็ บ่ายวันพุธ แล้วนะฮะบ่ายวันพุธวันที่ 21 นะฮะ กุมภาพันธ์ 2567 ช่วงบ่ายนี้อากาศร้อนอีกแล้วครับ อากาศประเทศไทย ไม่รู้จะพูดยังไงนะมันร้อนจริงๆ เขาบอกว่าอากาศ ร้อนเนี่ย พยายามอย่าไปทานน้ำเย็นทันทีนะ ต้อง ทานน้ำอุ่นๆหรือไม่ก็เป็นน้ำที่ไม่เย็นน่ะ ถ้าร่างกายที่เรามาร้อนๆอย่าเพิ่งไปทาน น้ำเย็น เพราะบางทีมันจะเป็น ความเย็นอะไรมันจะตีขึ้นอะไรที่เขาว่านั่นแหละ หมวดนี้เขามีรถพวก แบบนี้มาตั้งเป็นบูธแบบนี้นะตามปั๊ม ก็ไม่เข้าใจว่ามันจะร้อนร้อนไปถึงไหน พวกพี่ๆแท็กซี่เขาก็จอดรอผู้โดยสาร ตัดผม20 บาท มณฑลทองปาร์คหมู่บ้าน เมื่อก่อนถนนแถวนี้สองฝั่งยังเป็นทุ่งนาอยู่เลยแต่ตอนนี้ก็ความเจริญมาก็ เยอะขึ้น ตรงนี้จะเป็น ลาบเป็ดศรีสะเกษเคยมากินแล้วก็อร่อยอยู่นะซ้ายมือที่ผ่านมาเมื่อกี้ ตรงไปก็โรงพยาบาลพุทธมณฑลโรงพยาบาลศาลายานะครับ ถ้าเลี้ยวขวาเข้าไปตรงไฟแดงเนี่ยก็จะไปด้านหลังของห้างเซ็นทรัลศาลายา นะครับเราก็ตรงไป นึกถึงอากาศ ขนาดนี้ยังไม่ถึงเดือนเมษายนนะครับยังอยู่ระหว่างเดือนกุมภา แต่ก็ยังดีฮะแถวนี้ยังมีลมบ้างตอนเย็นๆ กรมยุทธทหารศึกษาทหารเรือ ข้างหน้านี้แล้วฮะแล้วตรงขวามือที่มองเห็นไกลๆเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ มหาจุฬามหามงกุฎราชวิทยาลัย คือมหาลัยสงฆ์ก็จะมี2แห่งก็คือมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและมหามงกุฎราชวิทยาลัย ก็มีด้วยกัน2ที่ก็คือ เรียนตั้งแต่ ชั้นป.ตรีไปถึงป.เอก นะฮะป.ตรีไปถึงป.เอก นี่ฮะอยู่ขวามือนี่ฮะเป็นของมหามงกุฎ เดี๋ยวเข้า การไฟฟ้านิดนึงชำระตังค์ โอ้ยยังดีกว่า ยังข้างหน้า ข้างหน้า การไฟฟ้า การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค อำเภอพุทธมณฑลเป็นการไฟฟ้าภูมิภาคอำเภอพุทธมณฑล การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอพุทธมณฑล นะครับก็จะมาชำระค่าบริการไฟฟ้าประจำเดือน รู้สึกว่าเดือนนี้ก็เยอะพอสมควรนะ เยอะพอสมควร อากาศนี่มันร้อนจริงๆฮะจะจอดรถลงไปชำระค่าบริการ ก่อนนะครับผม ให้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ที่ช่องเตย YouTube พาเที่ยวชมในบ่ายวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่